สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ ปรับรูปแบบใหม่นะครับ เอาพระแบบจี๊ดๆให้ไปเลยแล้วกันนะครับ เด็ดๆไปเลยนะครับ ราคาหลากหลายนะพี่นะ เริ่มต้นที่ 300 บาทนะครับ แล้วก็ราคาหลากหลายเช่นเคยพี่นะครับ หน้าพระก็หลากหลายนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะพี่นะ เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นแบบไหนนะครับ เร้าใจขนาดไหนนะครับ เก็บเงินปลายทางเดี๋ยวพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้มีพระแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามารับชมไปพร้อมกันดีกว่านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพี่นะครับ ก็โทรเข้ามาเลยพี่นะครับ ยิ่งโทรไวยิ่งได้ก่อนนะมีสิทธิ์ปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนนะครับไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่าน รายการแรกนะพี่นะครับ เอาองค์นี้เลยนี่วัดสุทัศน์ครับพี่นะครับครึ่งซีกอันนี้เป็นพระชัยครึ่งซีกครับพี่หล่อได้เหนอะ เห็นไหมหล่อดูง่ายนะครับเอาจริงๆเลยเป็นพระที่ต้องใช้ว่าหล่อดูง่ายสบายตาเลยพี่นะวัดสุทัศน์หล่อนี่อย่างกับอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไอ้นะครับระฆังหลังค้อนนะเนื้อเดียวกับระฆังหลังค้อนเลยพี่ดูเนื้อนี่ไหมเป็นเม็ดผดๆตุ่มๆๆๆนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพระชัยนะครับห้าเหลี่ยมครึ่งซี่ องค์นี้เอา500 บาทนะครับโอ้โหพี่พระเดิมมากนะครับอยู่ในถุงเลยนี่ดูเนื้อนี่500 บาทนะครับพระชัยพี่นะ500องค์นี้พี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อแช่ม นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มครับพี่ แนวที่เป็นพ่อแช่มภูเก็ตนะแนวพ่อแช่มวัดฉลองครับพี่ นะเป็นพิมพ์หล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง แนวภูเก็ต โอ้โหเนื้อนี่แบบหล่อดิใจขาดดิ้นเลยดูเนื้อเนี่ย แนวพี่ดูเนื้อดูข้ามเนี่ยร่องรอยการหล่อเนี่ยดูธรรมชาติพระนี่ช่อนะ แนวด้านล่างไหมดูความแห้งความเก่าดูร่องรอยช่อ สำหรับองค์นี้นะครับก็ราคาไม่ได้เอารุนแรงนะ ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันกันพี่เอาไป600 บาทนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต600 บาทนะครับพ่อแช่มวัดฉลองพี่อันนี้เป็นพระปิตาเนื้อผงคุกรักนะครับผมไม่ทราบที่พี่เป็นพระปิตาแล้วอักขระเขาเรียกอะไรมีเลขยันต์อักขระล้อมรอบอยู่ นะครับไปดูดิ เห็นไหมนะครับเขาจะมีเลขยันต์อักขระและเม็ดมวลสารนะมวลสารก็จะเป็นขาวๆนะครับล้อมรอบยันอยู่ มันก็ยังว่าแหละพี่นะพระแบบนี้ดูไข่ด้านหลังดิ นะครับดูไข่ด้านหลังดิ เนื้อสวยนะครับนะเนื้อสวยเลยโอ้โหพี่ธรรมชาติสุดๆดูเนื้อดิ องค์นี้เอา400นะ400 บาท นะพระปิตาผมดูแล้วนั่นจะเป็นเนื้อผงกุกรักนะ เนื้อผงใบลานนะ400 บาทนี่แบบเดิมๆเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อคงนะครับนะนี่เป็น หนุมานในพี่นะหนุมานแบกอัครสาวกครับพี่นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญหล่อโบราณครับพี่เห็นไหมดูค่าเบ้านะครับดูค่าเบ้าได้พี่นะดำๆเลยค่าเบ้านี่เดิมๆดำๆเลยพี่ นะครับหนุมานแบกอัครสาวกครับพี่พระมันยังก็เรียกอะไรสภาพน่ารักนะครับว่าสภาพน่ารักครับพี่ดูด้านหลัง ร่องรอยตัวยัน เห็นไหมนะครับนะร่องรอยตัวยันคือยันเวลามันจะเป็นเส้นเห็นไหมเส้นเป็นสันเป็นแท่งนะครับแล้วก็ยังมองเห็นอยู่นะนะครับน่ารักน่ารักพี่คุกคลิกเอาไป600นะครับ600 บาทนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่เหรียญอยู่ในเลี่ยมเดิมนะครับนี่เลี่ยมมาเดิมๆเลยเนี่ย นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่เดี๋ยวส่องให้เห็นเส้นตะเข็บเนี่ยรอยประกบเนี่ยยังเห็นนะยังพอเห็นด้านข้างอยู่นะ เห็นไหมเขาจะมีแม่แบบแม่หน้าแม่พิมพ์ด้านหน้าและแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับแล้วก็จะเห็นเส้นตะเข็บและเส้นประกบอยู่เนี่ย เดิมธรรมชาตินะพี่นะครับเอา600บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นพระปิตาครับพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อพุทธคุณนะครับนะเนื้อพุทธคุณเนี่ยพี่ ก็อย่างว่าแหละนะครับอันนี้ผมไม่รู้ที่ไง300นะครับ300 บาทนี่เนื้อผงพุทธคุณนะพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับอันนี้เป็นเนื้อพุทธคุณครับพี่300 บาทนะครับอันนี้เป็นเนื้อพุทธคุณนะครับนะ300บางๆไว้พี่เบาๆอยู่ในตลับด้วยนะครับอยู่ในตลับเดิมๆนะ300นะแบ่งปันให้ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะครับนะเป็นพิมพ์ปกอะนะครับเนื้อผงน้ำมันดูเลยจะเป็นหลวงพ่อกวยหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะอะไรอย่างงี้ปะ นะเป็นพระปกเอา300นะครับน่าจะเป็นปกในพี่นะปกเนื้อผงน้ำมันเนาะ สวยนะครับสวยธรรมชาติแห้งๆหิ่งๆเลยเนี่ย300นะครับ300แล้วก็ไปได้อุปคุตมาองค์นึงพี่นะอุปคุตเนื้อจัดมากนะเนื้อออกอมสำริดเลยนะคาบเบ้านะครับคาบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับเห็นไหมคาบเบ้าดินไทยเนี่ยร่องรอยการหล่อครับพี่นะครับคาบด้านในนะพี่นะยังเห็นอยู่เลยไหมคาบเบ้าดิน เนี่ยคาบเบ้าดินยังเห็นอยู่เลยพี่นะเป็นพระอุปคุตครับพี่ นะนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับพี่นะด้านหลังก็จะเป็นก้นหอยใช่ไหมเนี่ย วนเป็นเส้นเลยนะวนเป็นเส้นเลยพี่ พระเดิมธรรมชาติ นะครับพระเดิมธรรมชาติ อ้าวราคาแบ่งให้ นะครับราคาแบ่งให้พี่เอาไป500 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด นะครับรูปหล่อหลวงองค์นี้ใช้ช้ำจริงพี่นะบัวรอบโอ้โหพี่เอ้ยนะช้ำเหลือตะแกนเลยดูดิ แต่ผมชอบผิวนะพี่นะผิวเขาเรียกโลหะเขาแบบว่ามันมีความเก่าใช่ไหมนะเก่าคล้ายโลหะพ่อเงินเลย เนี่ยนะนี่ส่องไปนี่นึกถึงโลหะพ่อเงินบางคลานเลยนะ สวยนะครับนะคือเรียกว่าสวยแบบความคลาสสิกเนี่ยนะสวยแบบความคลาสสิกครับพี่ สำหรับองค์นี้นะบัวรอบ บัวรอบเอาไป600 บาท นะครับบัวรอบนะพี่นะขอ600นะบัวรอบ600แล้วก็องค์นี้แม่งโอ้โหนี่เป็นจันลอยแบบเขาเรียกว่าอะไรปีอะไรปี09ไหมหรือปีไหนเนี่ยเนื้อแบบเขาเรียกเนื้อสภาพแบบ ปึ๊กเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับด้านหลังมีตายางอ่อนๆนะครับด้านหลังมีตายางอ่อนๆนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เอา400นะครับจันลอยพี่นะครับจันลอยนี่ปี09ไหม400 บาทนะครับ รูปนะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปของหลวงปู่ดูครับพี่นะครับภาพนี้พี่นะเป็นของหลวงปู่ดูวัดสแกนี่ดูหน้าดูตาหลวงปู่เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอียงขึ้นกับไฟให้ดูเนี่ย เนี่ยดูคาบเนี่ยดูหนังเนี่ยเนี่ยดูกระดาษดูใช่กระดาษหนังไก่ไหม โอ้โหนี่เดิมมากนะครับบอกเลยว่าภาพนี้เดิมๆเลยพี่ดูยันด้านหลังนี่ดีที่เขาปั๊มมาเนี่ย หมึกนี่แทบจะจางเลยนะดูเลยเห็นไหมดูเส้นหมึกดิ นะพี่ลองสังเกตจากหมึกดูนะ นะครับรูปนี้ขอ600 บาทนะครับรูปหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่นะครับจัดพาร์ทเน้นๆให้เลยเนี่ยเอาไป600นะครับรูปปู่ดู รูปปู่ดูแล้วก็นี่ครับพี่สมเด็จองค์นี้นะครับเป็นหลังเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆดอกไม้อ่ะเนี่ยเขากดไว้อ่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นที่ไหนเนี่ยครับอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงพี่ว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นพระสมเด็จหลังเขากดเขาเรียกว่าคล้ายๆดอกไม้อ่ะ มันก็มีเขาเรียกอะไรมันมีความเก่านะครับมีความไอ้เก่านี่เก่าแน่นะครับแต่จะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองนะครับเอาวานให้พี่ๆช่วยหาที่แล้วกันเนี่ยนะวานให้พี่ๆช่วยหาที่แล้วกันพี่เนี่ย เอางี้เอาไป300นะครับสมเด็จองค์นี้นะพี่นะครับหลังรูปดอกไม้เนี่ย300 บาทนะครับ300 บาทแล้วผมไปได้ชุดหลวงปู่ดูเข้ามาด้วยนะน้ำในนี่เป็นชุดเซ็ตเขานะครับอันนี้จะเป็นเนี่ยก้อนเป็นผงพุทธคุณหมดเลยนะ เนี่ยเขาเขียนอะไรนะผงวิเศษเนี่ยเขาเขียนไว้นะเนี่ย นี่เขาเขียนไว้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยนะครับผงวิเศษซึ่งแบบเนี้ยเนี่ย เขาจานไว้นะครับนะเป็นรอยจานแล้วเขาเอาเหรียญกดไว้พี่นะเป็นผงครับพี่นะเป็นเนื้อเป็นผงหลวงปู่ดูวัดสแก นะครับซึ่งผมแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอเลยล่ะ ผงนี้เอา700พี่องค์ละ700 บาท นะครับผงแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นนะพี่นะนี่ปั๊มตาเขาได้ รูปกงจักรใช่ไหมเป็นหมึกอ่ะเนี่ยแล้วเขาจานด้วยมือนะจานมือเขียนว่าดอเด็กเนี่ยดูเนี่ยดอเด็กเนี่ย นี่ดูจานได้พี่ นะครับมาเดิมจริงๆเนี่ยมาแบบนี้เลยเนี่ยเอาไป700นะครับเอาไป700 บาทต้องค่อยๆวางพี่นะครับอันนี้องค์นึงเนี่ยเขาผมได้มา2 องค์นะ เขียนไว้ไหมผงวิเศษนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรูปเหรียญรูปเขาเรียกอะไรเหรียญกลมนะปี31นะครับท่านอันนี้เป็นเหรียญในเวลานี่แล้วก็จะมีรอยจาน อันนี้คือเป็นจานธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่เนี่ย สำหรับองค์นี้ด้านหลังจะเป็นตายางแบบเป็นหมึกแนวเนี่ยเป็นหมึกแบบนี้เนี่ย เป็นยันตุ๊กตา เห็นไหมเนี่ย ปูดูวัดสแกพี่เนี่ยครับองค์ละ700 บาทนะครับใครไวใครได้ใครไวใครได้พี่นี่ครับบอกแล้วปรับโฉมใหม่เอาเด็ดๆไปเลยเนี่ย นะครับเอาเด็ดๆไปเลยเอา700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็เหรียญนี้ดูง่ายมากนะครับเหรียญนี้นะดูเนี่ยเอา300พี่เนี่ยดูเนี่ยความย่นรอยย่นในพี่นะริ้วรอยต่างๆเนี่ยครับดูดิพี่เอ้ยเนี่ยครับพ่อเอีย นะครับพ่อเอียนะพี่นะครับกว่านี้ไม่มีแล้วนะนี่วัดบ้านด่าน นะครับปลาจีน บ้านด่านปลาจีนพี่ดูเนี่ย300นะพ่อเอียนี่มาแบ่งพุทธคุณให้นะครับนำมาแบ่งพุทธคุณให้พี่พ่อเอีย300 อันนี้เป็นพ่อเดิมไอ้พ่อเงินพ่อเดิมพ่อเงินนะพี่นะบอกพ่อเดิมเลยพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาพี่สภาพจะช้ำๆหน่อยพี่เอ้ยดูเนื้อเนี่ยนะเห็นลายมุ้งด้านในไหมนะพี่เห็นลายมุ้งไหมลายมุ้งคาบฝ้า นะลายมุ้งคาบฝ้าต่างๆเห็นไหม ค่อยๆหมุนให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดูพี่นะครับองค์นี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาแต่งฐานมาเดิมๆเลยนะครับองค์นี้มีร่องรอยในการแต่งฐานนะครับนะตะไบแต่งเห็นไหมรอยตะไบนี่กลืนไปในเนื้อหมดแล้วเนี่ย แทบจะไม่เห็นร่องรอยตะไบแล้วอ่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่แต่งฐานพี่แล้วดูเนี่ยมารอยเดือด เห็นไหมนี่ดูรอยเดือดเนี่ย นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ที่แต่งฐานนะครับองค์นี้เอาไป600นะ600 บาทพี่พ่อเงินนะ600พ่อเงิน600แล้วก็พระปิตาครับพี่อันนี้จะเป็นพระปิตาผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะแต่เนื้อโลหะ นะพี่ลองดูเนื้อโลหะดิ นะพี่ดูเนื้อโลหะเนี่ยดูทองเหลืองเขาเนี่ย เห็นไหมครับดูเนื้อโลหะดูทองเหลืองนะ โอ้โหนี่เก่ามากพี่ค่าเป้าเดิมๆเลย เห็นค่าเป้าไหมด้านในลึกๆอ่ะ องค์นี้เอา700พี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณได้เป็นพระปิตามหาอุดนะครับพระปิตามหาอุดพวกโซนหลวงพ่อเกิดพวกโซนนี้ไหม อันนี้ไม่เป็นนะนะต้องกล่าวบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยแต่พิมพ์แบบนี้เนี่ย ไม่แม่นพิมพ์ว่ะพี่เอ้ยนะผมไม่แม่นที่ว่าเป็นที่ไหนนะนะครับนะเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะครับเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะดูให้ดูที่มีไหม นะครับเดี๋ยวผมจะดูที่ให้นะครับไม่รู้มีหรือเปล่านะนะครับต้องลองดู นะครับมาลองดูซินะครับนะที่ไหนเอ่ยอันนี้ นะครับลองดูซิมีที่ไหม สำหรับพิมพ์แบบนี้นะครับก็จะเป็นหลากหลายที่นะพี่ หลวงพ่อยังหลวงพ่ออะไรนะเนี่ยก็จะมี รูปแบบรูปทรงคล้ายๆกันนะเนี่ยก็จะเป็นพระปิตามหาอุดดอกจันนะครับสายใต้นะจะเป็นแบบนี้นะ นะครับเนี่ยรูปทรงก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเขาว่าเป็นสายใต้นะครับไอเราก็เนี่ย นะครับเนี่ยไอเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ย องค์นี้ยังเหมือนเลยนะครับลองเข้าไปดูดิองค์นี้ยังเหมือนเลยเนี่ย เดี๋ยวดูตัวยันด้านหน้าดิเห็นไหมเนี่ยตัวยันด้านหน้าเนี่ยอันนี้ยังเหมือนเลยเขาว่าเป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาหลวงพ่อพรหมสอนรอดครับพี่น้ำนครราชสีมานะครับพระปิตาหลวงพ่อพรหมสอนรอดในวินาวัดบ้านไพรนะครับนครราชสีมา2485เนี่ย700 บาทเนี่ยนะครับหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับก็ดูดิด้านหน้าเนี่ยด้านหลังเนี่ย ด้านหลังตัวคนละยันกันนะครับนะอันนี้คนละยันกันแต่ด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยยันตัวเดียวกันเลย แนวเขาว่าเป็นของหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับนะอ่ะไป700 บาทนะครับแบ่งปันให้ ไปต่อครับพี่นะครับโอ้ยังเหลืออีกหลายรายการนะครับองค์นี้จะเป็นพระ <coughs> เขาเรียกว่าหลวงพ่อพิบูล นะครับหลวงพ่อพิบูล อันนี้จะเป็นเหรียญแบบว่าเนื้อเหลืองๆครับพี่นะเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมด้านหลังก็จะเป็นรอยมือเท้าแล้วนี่ไหมเป็นรอยเท้านะครับเอาเหรียญนี้เอา400นะครับหลวงพ่อพิบูล น่าจะเป็นสายอีสานนะเอา400 บาทนะครับ400พี่นะครับหลวงพ่อพิบูลเหรียญเดิมๆเนี่ยนะครับแบ่งให้ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อโตบางพลีนะครับหลวงพ่อโตโอ้โหบางพลีนี่เดิมๆนี่ดูเนื้อเนี่ย นะพ่อโตบางพลีนี่เดิมๆพี่ เห็นไหมพ่อโตบางพลีเอา ก็ราคาไม่รุนแรงพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อโตบางพลี ด้านหลังตัวยันนี้มีร่องรอยการเก็บงานด้วยนะเห็นไหมร่องรอยตะไบนะครับร่องรอยตะไบครับพี่นะครับหลวงพ่อโตบางพลี700 บาทนะครับพ่อโตบางพลีนะ700นะพ่อโตบางพลี อันนี้เป็นหลวงพ่อปานพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะไก่หางพวงไก่หางพวงเอา400นะครับหลวงพ่อปานไก่หางพวง400 บาทนะพี่นะนะครับอันนี้อุดยังอยู่นะด้านในเห็นไหมเนี่ยในก้อนด้านในไหมนะครับนะแค่เปิดด้านช่วงนี้ออกไปนิดเดียวนะครับด้านในยังอยู่ครบ นะครับด้านในยังอยู่ครบครับพี่400 บาทนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ขี่ไก่หางพวงนะครับ400 แล้วก็พระปิตานะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป้องวะ เนื้อเมฆพัดเก่ามาก นะครับเนื้อเมฆพัดครับพี่อันนี้ต้องใช้คำว่าเก่ามาก นี่ดูร่องรอยดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมร่องรอยในการจานยันเนี่ย โอ้ยนะครับนะสวยๆเลย นี่เห็นไหมนะครับหลวงพ่อป้องเอาไป700พี่เนื้อเมฆพัดนะ นะครับเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ700 บาทนะพี่ เมฆพัดแบบจืดๆซีดๆเลย700 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะดูด้านหลังก่อนนะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อชัยยะนะครับวัดควนเคียม องค์นี้เอา300พี่นะครับ228นะครับนี่ตอก number อีกนะ228พระแท้ดูง่าย300 บาทนะครับผิวไฟแดงๆเลยพี่เนี่ยผิวไฟแดงๆเลยเดิมๆดูง่าย300 300แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่า พระปิตานะพี่นะครับออกกรุอะไรนะครับกรุสุดสวัสดนะพิมพ์หูก็ตายนะครับกรุสุดสวัสดพิมพ์หูก็ตายนะบางทีก็ลืมพี่นะครับนะพระเยอะจัดลืมบางทีลืมเลย <laughs> ลืมเฉยๆนี่แหละพี่นะครับองค์นี้นะครับนางพระยาครับพี่นะครับพิษณุโลกกุสุดสวัสดเอาไป400 บาท เนี่ยนางพญาสุดสวัสดอันนี้คือจัดแบบพระแบบเดิมๆให้ไปเลยนะครับเอาไป400นะครับ400 บาทนี่พระสมเด็จบ้างนะพระสมเด็จมีไม่กี่องค์องค์นี้ลงรักนะครับโดนการลอกรักออกไปดูเนี่ย นะครับสมเด็จองค์นี้นะพี่นะ เห็นไหมดูการลงรักเนี่ยและโดนลอกรักออกไปเนี่ย โอ้โหพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้นะ เอาแบบว่าราคาแบบได้ซื้อได้ขายเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับพี่นะครับองค์นี้นี่มีคราบรักติดอยู่ประปรายนะเนื้อปึ๊กมากนะครับเนื้อปึ๊กมากเลยพี่นะครับพิมพ์หลวงนะพี่นะพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์พิมพ์ก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเส้นๆเรียวๆแบบนี้แหละนะครับราคาเบาๆไปเลยนะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่ง ขออนุญาตเขียนหมายเลขหนึ่งเลย องค์นี้เอาไป400นะครับหมายเลขหนึ่งเอา400 บาทเนี่ย หมายเลขหนึ่ง400แล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้พี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย พ่อลุ่ง นะครับพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนี่เก่าแบบโอ้โหพี่ดูเนื้อเดี๋ยว เก่าจัดนะครับเก่าจัดเลย2484องค์นี้เอา400 บาทนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ400พระปิตาเก่านะครับอันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่นะครับเป็นพระปิตาธงเหลืองหล่อโบราณเก่านะครับดูดิปั้นยันเป็นเส้นเลยเห็นไหมนะครับพิมพ์ปั้นแล้วก็ปั้นเป็นเส้นจริงๆนะนะครับนะนี่มีดอกจันนะครับจะเป็นพระปิตานครศรีหรือเปล่านะครับมีดอกจันอะสายใต้ นะครับสายใต้แน่นอนพี่ถ้ามีดอกจันนะพี่นะ สำหรับองค์นี้ผมเอา300 บาทนะครับ นี่เลยนะครับต่อไปนะครับอันนี้โหดูง่ายๆพี่เห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อพิงค์นะครับหลวงพ่อพิงค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ใช่ไหมเนี่ย นะครับลพบุรีพี่นะพ่อพิงค์ลพบุรีดูเนี่ยโหวิ่งไงรอยความคมรอยย่นนะครับเส้นซ้อนต่างๆดูด้านหลังเนี่ย นะบอกแล้วนี่ลพบุรีจริงๆด้วยพี่ปี20นะครับเหรียญนี้เอาไป800นะวัดโบสถ์โกงธนูรุ่นทศบารมี อุ้ยพี่เหรียญสวยกิ๊บเลย800 บาทนะครับหลวงพ่อพิงค์นะครับนี่ดูหน้าดูตาท่านกันเลยเนี่ย800 บาทนะครับ ห้วยเขน แนวห้วยเขนก็สวยแนวไม่ใช่ผิวพรรณธรรมดานะพี่นะดูนี่ดูหน้าเนี่ยนะหน้าหนูเห็นไหมแนวห้วยเขนหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่พิมพ์ห้วยเขนดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้ยอลามเลยดิแม้เนื้อนะครับเนื้อจะเป็นออกเหลืองอมเขียว เนื้อสวยนะครับเนื้อเดิมๆเลยนี่ด้านล่างแม่รอยตะไบเนี่ย องค์นี้เอาไป400 บาทนะพี่แนวหลวงพ่อเงินห้วยเขน400 บาทนะครับอันนี้พ่อเงินห้วยเขนพี่นะ400พ่อเงินห้วยเขน400แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้น่าจะเป็น แนวหลวงพ่อปานเนี่ยพี่แนวหนุมานน่าสวยนะดูเนื้อดิเห็นไหมนะครับพ่อปานหนุมานเนี่ยพี่แนวอุดเดิมๆหลวงพ่อปานหนุมานเอาไป400 บาท นะพ่อปานหนุมานนะแบ่งให้แบ่งปันกันไปพี่แนว แผงจอพระเครื่องของเราแนวนะปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่แล้วนะเอาไป400 บาทนะครับโอ้โหเน้นๆไปเลยวันนี้แนวเห็นไหมเนี่ยดูพิมพ์เนี่ยสวย แนวสวยเดิมๆนะครับองค์ต่อไปอันนี้พี่เป็นตะกรุดแนวนะเจ้าของบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่แนวดูเนี่ย2 กษัตริย์หรือ3 กษัตริย์นี่ผมยังแยกแยะไม่ออกเลยพี่ดูความเก่าเลย นะครับอันนี้ยังแยกแยะไม่ออกเลยพี่ดูเนี่ยรอยเขาม้วนเนี่ยม้วนกลืนกันไปหมดแล้วนะครับม้วนกลืนกันไปหมดแล้วพี่ ดูเนี่ย นะครับม้วนกลืนกันไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้เป็นรอยจานเนี่ยไหมและรอยจานนี่เก่าปึ๊กเลยพี่เชือกมันหลุดร่อนออกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมรอยคาบเชือกเป็นเส้นๆเลยเนี่ย เห็นรอยคาบเชือกไหม นะครับคาบเชือกเป็นเส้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 นเลยพี่ โอ้โหรอยจานเก่ามากนะครับแต่ผมอ่านอักขระเลขยันต์เขาไม่ออกหรอก แต่บอกเลยว่าจานแน่นๆพี่นะครับแล้วมันนี่ดูรอยไม่เคยแกะเนี่ยดูรอยเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าเคยเปิดหรือเปล่าดูรอยเดี๋ยวเห็นไหมรอยตรงประสานตะกรุดเนี่ย ไม่เคยงัดไม่เคยแงะพี่มาแบบนี้เลยนะเจ้าของเดิมบอกหลวงพ่อทบเอาไป900นับดอกนี้นะขอ900นะครับจัดให้นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดอันนี้นอกพิมพ์มีดูง่ายด้วยเนี่ย นอกพิมพ์นะพี่นะวัดเกต5ชั้น นะครับนอกพิมพ์5ชั้นแล้วดูเนื้อเลยโอ้โหหนึกเลยพี่เอ้ยเนื้อ นอกพิมพ์5ชั้น เผื่อพี่ๆท่านใดอยากศึกษาหรือสะสมไงนะครับเราก็จัดให้ นะครับเผื่อพี่ใดอยากศึกษาหรือสะสมนะพี่นะวัดเกตนอกพิมพ์5ชั้น พระหิ่งๆเลยไหมนะมีจ้ำน้ำตาลด้วยไหมมีจ้ำ คือพระทิ้งหิ่งจริงนะครับพระมาแบบนี้เดิมๆเลยพี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่กินขาดเลยดูเนื้อดิมีรอยลายนิ้วมือด้วยนะ มีร่องรอยลายนิ้วมือด้วยพี่เบาๆบางๆ เห็นไหมนะมีร่องรอยลายนิ้วมือเบาๆบางๆมีองค์นี้เอาไป900นะครับองค์นี้พี่นะวัดเกตเนี่ยดูตรงช่วงแขนเนี่ยดูแขนหักศอกเลย สวยนะครับสวยธรรมชาติเลยพี่900 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนะพี่นะหมายเลข2 900 บาท อันนี้เป็นนอกพิมพ์นะพี่นะ5ชั้นนอกพิมพ์นะครับ หมายเลข2 900 บาท แล้วก็พระเจ้าตากพี่นะครับก็จัดให้นะครับนะพระเจ้าตากครับพี่นะเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์เสก ดูลายมุ้งเลย รอโบราณจริงพี่ นะครับลายมุ้งคาบเบ้า นะครับนี่คือพระเจ้าตากนะครับเจ้าคุณศรีสนนี่2495ป่ะ9593อะไรประมาณเนี้ย นะวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เสกนะครับ เนี่ยอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยพี่เนี่ย คือนำพระดีๆมาแบ่งปันให้ นะครับนำพระดีๆมาแบ่งปันให้พี่นะครับพระเจ้าตากนะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์เสก โอ้ยเนื้อโหดจัดองค์นี้เอา900ไม่มีแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วพี่900 บาทนะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบสายแบบว่าอะไรพนันนะพี่นะดูเนี่ย นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าผมไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะแต่พี่ได้เขาเรียกอะไรได้อารมณ์ได้ความเก่าแน่นอนพี่ นะครับสำหรับองค์นี้นะได้ความเก่าแน่นอนเอา400เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมด้านในเป็นลูกเต๋านะครับแล้วตรงนี้เป็นเศษพวก เศษพุทธคุณนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเสกอะไรไปบ้างนะเนี่ยอยู่ในหลอดเนี่ย นะมาแบบนี้เลยพี่พันด้วยอะไรนะด้วยผ้าเก่า อันนี้น่าจะเป็นสายการพนันพี่นะสายเสี่ยงโชค สายเสี่ยงโชคแน่นอนสำหรับเครื่องรางชิ้นนี้ ผมขอเบาๆไปเลยเอาไป400นะครับ400 บาท แล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่วันนี้นะครับสมเด็จหมายเลข3นะสมเด็จก็มีประมาณนี้แหละพี่อันนี้เป็นวัดเขาเรียกว่าบางขุนพรหมปกโพพี่นี่ครับนี่ดูคาบเนี่ย ดูคาบเนี่ยเห็นไหมบางขุนพรหมพี่พิมพ์ปกโพ โอ้โหแล้วสวยจริงๆนะ เห็นไหมปกโพแล้วไม่ธรรมดานะสวยจริงๆพี่นะดูคาบเลยคาบฟองเต้าหู้คาบไข่คาบความเก่าต่างๆเนี่ยเห็นไหมคาบไข่คาบความเก่าต่างๆพี่ดูด้านหลังเนี่ย โหเป็นไงเป็นคราบขึ้นมาเลยดิ นี่คือแบบเขาเรียกอะไรพระเดิมจริงนะพระเดิมๆเลยพี่ดูคราบไข่คราบฝ้า องค์นี้นะครับขอ800 บาท นะครับหมายเลข3พี่เนี่ยบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ปกโพ800 บาทนะครับหมายเลข3นี่พี่นะ800 บาทนะครับขออนุญาตเขียนนะพี่นะหมายเลข3 800 บาทนะวันนี้ก็แผงจรพระเครื่องก็นำเสนอประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ถูกใจรายการไหนนะครับนะสายด่วนสายตรงเข้ามาพูดคุยกันนะครับนะพูดคุยกันได้พี่ต่อรองกันได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ